แล้วก็ท่านสารวัตรกำนันทั้งสองท่านด้วยนะครับ แพทย์ประจำตำบลด้วยครับขอเรียนเชิญท่านนะครับวางผ้าชุดสุดท้ายนะครับ ขอเรียนเชิญครับทุกท่านครับ
นะขอเรียนแจ้งนะครับหลังจาก พิธีตรงนี้จบลงไปนะครับ ก็ยังจะเปิดโอกาสให้ท่านสาธุชนได้ทอดผ้าบังสุกุลไปเรื่อยๆจนถึงเวลา ยี่สิบนาฬิกา
ครับ
นะครับในการประชุมเพลิงจริงนะฮะเพราะฉะนั้น ท่านที่ยังไม่ได้ทอดนะครับก็ยังมีเวลานะครับหลังจากพิธี ทางสงฆ์ตรงนี้เสร็จลงไปนะครับ
เมื่อกี้ท่านผู้ใหญ่บอกว่า มากระซิบบอกพอดีมีท่านอดีตผู้นำนะครับผู้นำของเทศบาลตำบลนายูงนะครับท่านก็มาร่วมงานด้วยนะครับ ขออนุญาตเรียนเชิญท่าน อดีตนายกเทศมนตรีตำบลนายูงนะครับท่านบัญชาตะวงศานะครับ ขึ้นวางผ้านะครับขอเรียนเชิญครับท่าน ผู้ลีวีสิบตำรวจโทเจษฎาลีเพชร นางบุภากองสำลี นางชวีมาศวังแสง
ครับไปกินชื่อแล้วเรียนเชิญเลยนะครับลำดับต่อไปจะอ่านรอบเดียวนะครับถ้าหากว่ามีมาเท่าไหร่ก็คงจะผ่านไปเท่านั้นนะครับเพราะฉะนั้นท่านได้ยินชื่อแล้วก็ลุกเลยนะครับ
ในระหว่างที่พ่อแม่ครูอาจารย์กำลังจะ พิจารณาผ้าบังสุกุลนะครับผมก็จะ ขออ่านรายนาม ไว้ก่อนดีไหม
ครับต้องบอกว่า
ให้เตรียมตัวไว้ก่อน
รายนามที่ท่านได้ยินเนี่ยครับซึ่งเป็นท่านเจ้าภาพที่ร่วม สมทบทุน ในการจัด จ้างเมนลอยนะครับท่านละ หนึ่งพัน บาทนะครับ
ฤทธิ์มหา สมาชิกสภาเทศบาลตำบลนายูง นายสุดใจเจริญชนสมาชิกสภา นายณัฐนนท์ ศรีภูแพน สมาชิกสภาเทศบาล ตำบลนายูงนายประจักษ์ พรหมกุรัง สมาชิกสภาเทศบาลตำบลนายูง ขอเรียนเชิญ อดีตรองนายก เทศมนตรีตำบลนายูงนะครับเทศบาลตำบลนายูงนายคุณชัยพิมพาแสง นาย ทัชภูมิทองทิพย์นะครับว่าที่ผู้สมัครสสเขตสิบ นายสุนทรสิงห์โมลี อดีต ผู้ใหญ่บ้าน บ้านนายูงหมู่หนึ่ง นายสุทัศน์ถาวรกลาง กำนันตำบลนายูง และนายมุกภูชั้นโชตินะครับผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้าน บ้านนาต้องครับขอเรียนเชิญครับผม
ขอกราบอาราธนา
ริปุเรนติสาคะรัง เอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปเต อิจิตังปฏิตังตุมหังคิปะเมวะสมิจตุสเพปุเรนตุสังกัปปา จันโทปนรโสยถามณิโชติรโส ยถา
สัพพิติโย วิวัชชันตุสัพพะโร โค วินัสสตุมาเตภวัตวันตรายโย ทีฆายุโกภวะอภิวาทนาสิริสนิจังวุฒาปจายโน จันตารโอธรรมาวัน ติอายุวันโน สุขัง ภา ลัง
กาสิเมอากาสิเม
ยติมิตาสขะจเมเปตานังนากินังทัญญาบุเมกันตมนุสารังนาหิรุนังวาโสโกวายาวัญญาปริเทวนานาตังเปตานามาตายาเอวังติตันติยาตโยอายัญ
นะครับ นายกเทศมนตรีตำบลนายูง และก็อีกหนึ่งท่านนะครับ นางสกุลรัตน์อุ่นเที่ยวนะครับ สมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัด อุดรธานีขอกราบเรียนเชิญครับ
และขอกราบอาราธนา พระมหาก้องไพสักคโร เจ้าคณะอำเภอน้ำสม เป็นลงพิจารณา ผ้าบังสุกุลไตรเปิด ขอกราบอาราธนาพระครูศรีลคุณารักษ์ รองเจ้าคณะจังหวัดอุดรธานี ได้เป็นผู้พิจารณาผ้า ไตรบังสุกุลไตรเปิดครับขอกราบอาราธนาด้วยความเคารพครับ ครับ
ติเตสังโฆปัสสโมสุโข สามเมสันตามรันติจามาริสุจามาริสเร ตาเทวังมาริสามิ นาทิเม ตาสังส โย ยุตตธรรมา วิปากธรรมาวิปากธรรมธรรมาเนววิปากนาวิปากธรรมธรรมา อุปาทิโนปาทานิยธรรมาอนุปาทิโนปาทานิยธรรมาอนุปาทินานุปาทานิยธรรมา สังกิเลสสังกิเลสิกาธรรมาสังกิเลสสังกิเลสิกาธรรมาสังกิเลสสังกิเลสิกาธรรมา สาวิตกสวิจารธรรมาวิตกวิจารมาตาธรรมาวิตกวิจารธรรมา อิติสหกตาธรรมาสุขสหกตาธรรมาอุเบกขาสหกตาธรรมา อาสเนนะปะหะตปะธรรมาภาวนายะปะหะตปะธรรมาเนวทัสเนนะภาวนายะปะหะตปะธรรมา อาสเนนะปะหะตปะเหตุกาธรรมาภาวนายะปะหะตปะเหตุกาธรรมาเนวทัสเนนะนะภาวนายะปะหะตปะเหตุกาธรรมา อาจยกามิโนธรรมาปัจจยกามิโนธรรมาเนวจยกามิโนนาปัจจยกามิโนธรรมา เสขาธรรมาเสขาธรรมาเนวเสขานาเสขาธรรมา ปาริตาธรรมามา
ครับจบลงไปนะครับเป็นการแสดงธรรม โดยได้รับความเมตตาจากพระเดชพระคุณ ท่านพระครู ศิริกุลศรีคุณานุรักษ์นะครับเจ้าคณะ รองเจ้าคณะจังหวัดอุดรธานีนะครับ วัด สังฆนารามนะครับวัด บ้านกลางใหญ่นะครับอำเภอบ้านผือจังหวัดอุดรธานีนะครับวันนี้พระเดชพระคุณได้ เมตตาเป็นองค์แสดงธรรมเพื่อโปรดให้ สาธุชนทั้งหลายได้พิจารณา ธรรมนะครับ ครับและต่อจากนี้นะครับก็จะเป็นการรับพร กรวดน้ำ ก็ขอให้ทุกท่านได้เตรียมน้ำไว้กรวดนะครับถ้าหากว่ามีไม่มีก็ไม่เป็นไรครับ
ต่อไปเตรียมกรวดน้ำรับพร ยะถาวาริวหาปุราปาริปุเรนติสาคารัง เอวเมวะอิโตทินังเปตานังโอปกปติอิชิตังปฏิตังตุมหังคิปาเมวะสมินชาตุสัพเพปุเรนตุสังกปาจันโทปนรโสยถามณิโชติระโสยถา
อารมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุราเมรยมัชฌะปะมาทัฏฐานาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุราเมรยมัชฌปมาทัฏฐานา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อิมานิปัญจสิกขาปดานิสีเลนะสุขติงยันติ
สาธุ
สีเลนะโภคสัมปทา
สาธุ
สีเลนะนิพุติงยันติ ตัสมาสิลังวิโสทะเย
สาธุครับในลำดับนี้ขอเรียนเชิญท่านนายกเทศมนตรีตำบลนายูงท่านดาบตำรวจคุณฤาษีรอดได้จุดเทียนส่องธรรมครับเรียนเชิญครับ ขอเชิญท่านสาธุชนพนมมือนะครับ ครับเจ้าหน้าที่เราจะนั่งก่อนนะครับ ก่อนจะแสดงธรรมสวดมาติกาจบครับแต่ลำดับสักครู่หนึ่งจะ ค่อยเดินมา ครับเรียนเชิญ ท่านนายกนั่งเก้าอี้รับรองครับ แล้วก็พร้อมกันอาราธนาธรรมนะครับ เมื่อ ท่านนายกได้นั่งที่เก้าอี้
ยั่งยืนเพราะฉะนั้นคำพระจึงบอกว่าอนิจจาวัตสังขารา ก็คือสังขารทั้งหลายไม่เที่ยงท่านจึงให้รู้ให้ปรงและให้ปล่อย ก็ให้ประพฤติปฏิบัติตามหลักธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้านั้น ดีที่สุดนะเพราะฉะนั้น การที่เราได้เข้ามา ในการที่มาประกอบพิธีนี้เราจะเห็นว่าในเบื้องต้นเราก็จะมีศีลก่อนก็คือการรับศีล แล้วก็จะสร้างปัญญาด้วยการฟัง อย่างที่ได้นิมนต์พระสงฆ์มาแสดงธรรมเพื่อที่จะประกอบพิธีในพิธีเท่านั้นการที่เรามาเราก็จะเห็นสิ่งนี้สิ่งต่างๆที่อยู่ ในสถานที่แห่งนี้มีองค์ประกอบหลายสิ่งหลายอย่างเพราะฉะนั้นการที่ หลวงพ่อได้พูดมาก็ถือว่าเป็นนิเขปบทในในเบื้องต้นเท่านั้น ซึ่งก็จะ เทศในการประกอบพิธีเพื่อให้เราได้ ประกอบพิธีในการในขั้นตอนในต่อไปก็จะขอเตือนแล้วก็บอกญาติโยมทั้งหลายที่ได้มาฟังธรรมอยู่ตอนนี้ว่าเมื่อเจ้ามามีอะไรมาด้วยเล่าเจ้าจะเอาแต่สุขสนุกไฉนเมื่อเจ้ามามือเปล่าจะเอาอะไรเจ้าก็ไปมือเปล่าเหมือนเจ้ามา เพราะฉะนั้นก็ขอจบการแสดงธรรมไว้แต่เพียงเท่านี้ก็ขอให้ พวกเราได้มีความตั้งอกตั้งใจในการประกอบพิธีในขั้นตอนต่อไปเอวังก็มีด้วยประการฉนี้
อ่า